สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแต่งภาพขนมปัง บนฉากหลังสีดำนะครับ ให้ดู น่ากินนะครับ เป็นขนมปังสีส้มนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอคอมเลยนะ เอ่อ ก่อนอื่นก็ขอ crop ภาพก่อนนะครับ crop ก่อน เป็นที่มือไว กว่า คำบรรยาย ก็ขอ crop แทบไม่ต้อง crop นะครับ ภาพมันก็น่าสนใจแล้วนะครับ ขอลบฝุ่นก็พอตัวนี้ ขอลบฝุ่นก่อนนะ ลบไอ้เศษ เนี่ยครับ เศษงาเศษขนมปังที่เขาตกมานะครับ ใช้เครื่องมือนี้ลืมบอก Spot Healing Tool นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็จิ้มเข้าไปในจุดที่เรา จะลบเลยครับ ต้องค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดนะครับ ใจเย็นๆ ทำชิ้นใหญ่ก่อนครับ ที่เราเห็น แต่เราทำไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากขึ้น จุดที่รบกวนสายตาเนี่ย มันจะ เห็นขึ้นมาเองชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น นะครับ คือจะปล่อยผ่านก็ อีกหน่อยหนึ่งนะอะไรเงี้ย ขอลบอีกหน่อยลบอีกหน่อย ต้องค่อยๆทำอย่างเงี้ยครับ จะรู้สึกงานจะไม่เหนื่อยนะ จริงภาพนี้ก็อ๋อมีตรงนี้อีกเห็นไหม ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเลย ขอขยายหน่อยสิ จริงๆใช้ได้เลยนะ ทีนี้ก็ถ้าน่าจะพอใจแล้วนะ ไอ้ฝุ่นเล็กๆนี่ก็มันก็เห็นได้ทำเป็นธรรมชาติไปนะ ทีนี้มาดูที่ตัวขนมปังเนาะ ขอลบ จุดด่างๆนิดๆหน่อยลงไปหน่อย เพื่อให้ภาพมันดู น่ากินขึ้นนะครับ จริงๆมันเป็นรอยไหม้ธรรมชาติของขนมปังทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าภาพที่จะใช้ในการทำโฆษณาเนี่ยมันต้อง เป๊ะหน่อย ครับ เพราะฉะนั้น ต้อง เสียเวลานิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร ไม่ถือว่าเป็นการเสียเวลาหรอก ถือว่าเป็นการ ทำภาพให้ ชัวร์ให้เคลียร์กันแล้วกันนะครับ เล็กๆน้อยๆค่อยๆทำไปครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย มัน นิดเดียวจริงๆนะ ว่าจะไม่ทำก็ ค่อยๆเกลี่ยไป ไม่เนียนก็ใช้ stamp tool บ้างนะครับ เครื่องมือโบราณที่ความเที่ยงตรงค่อนข้างสูง แต่ว่าเที่ยงตรงสูงก็ไม่ใช่แล้วครับ คือว่าเป็นแมนนวลนะเขาทำตามใจเราคือการ copy พื้นที่ตรงนี้ไปวางทับพื้นที่ตรงนู้น นี่คือ stamp ครับ ก็จะดูไม่หลอกตาเท่าไหร่ ตรงนี้มันจะดูดำๆเนาะ หลอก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 เราใช่ไหม ก็เอา สีขาวเติม เข้ามานิดเติมไอ้สีนี้เข้าไปหน่อย เอาพื้นที่ใกล้ๆกันนะครับ มาวางใกล้ๆแปะ ภาพก็จะไม่ดูหลอกตาจนเกินไปนัก นะครับ ขอดูภาพรวม ขอปรับแสงสีอีกทีด้วย curve นะครับ Ctrl M curve มา ขอดูส่วนที่เป็นขนมปังขอเพิ่มดัน curve ขึ้นนิดนึง แล้วก็ shadow ลงมา นิดเดียว แค่นี้น่าจะโอเคแล้ว เพราะเราต้องการภาพ ให้เป็นหลังดำ แล้วก็ ด้านหลังด้านบนเนี่ยเป็นพื้นที่วางตัวหนังสือตัวอักษรอะไร สวยๆ ภาพนี้ใช้ได้แล้วนะครับ เซฟเลย คราวนี้เราอยากให้ส่วนตรงนี้ครับดำกว่าเดิมนะครับ ก็ให้ใช้ตัวนี้ครับ Burn to แล้วก็ปรับ range ตรงนี้เป็น mid tone ดูก่อนนะ แล้วก็มา Exposure ที่ร้อยเลย แบบว่าเราลบแบบร้อยเลย แล้วก็มาถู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 ส่วนที่เป็นพื้นที่ส่วนที่เราอยากให้มันดำ ครับ ถูที่ mid tone ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ดำขึ้นแล้วต่อไปเราเปลี่ยน range เป็น Shadow เลย แล้วก็ ตั้งค่าอื่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลบ ส่วนที่เราอยากให้ดำก็จะดำ สนิทขึ้น ครับ โอเคเลย ครับอืม แค่นี้ก็โอเคนะครับ ก็ได้ภาพหลังดำที่ดำดำดำสนิทเลย ถูถูถูส่วนอื่นไปด้วยเผื่อตาเราไม่แม่น นะครับ ก็ใช้ได้แล้ว ยังไงเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอการแต่งภาพนะครับออสอบถามมาได้ทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือว่าติดตามทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ครบเครื่องเรื่องถ่ายทำนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอเซฟเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ